สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบ่อปลารวมที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ในบ่อปลาบ่อนี้จะเป็นบ่อปูนแล้วเราก็เลี้ยงรวมปลาหลายๆชนิดคำว่าหลายๆชนิดก็มีพวกปลาหางนกยูงสายพันธุ์ต่างๆ ปลาสอดนะครับ แล้วก็มีปลาสอดกุหลาบ มีปลาบอลลูนนะครับ ลักษณะการเลี้ยงของเราเลี้ยงในบ่อรวม ข้อดีของการเลี้ยงบ่อรวมนั่นก็คือไม่ต้องใส่ออกซิเจนนะครับ สอง ปลาเขาจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าเรารู้จักดูแลเปลี่ยนน้ำ แล้วให้อาหารที่ดีนะครับ อย่างตัวนี้เราจะให้อาหารปรับเปลี่ยนกันไป ประกอบไปด้วยอาหารเม็ด บางวันก็จะให้เป็นไรแดงสดนะครับ รวมถึงให้เป็นไข่แดงต้มสุกปลาเขาก็จะร่าเริงแจ่มใส เดี๋ยวดูกันเล่นๆส่วนปลาสีแดงตัวใหญ่ๆ ปลาสอดกุหลาบตัวนี้เลี้ยงมาสองปีแล้วนะ อายุยืนมากยังไม่ตายเลย แต่ว่าตัวก็ใหญ่มากด้วย เราไปช้อนแถวงานวัดมา ได้ตัวสีแดงแล้วก็สีดำ ถ้าเราดูเพศไม่ผิด เขาอาจจะเป็นเพศผู้ หรือตัวผู้ทั้งสองตัวเลย เพราะว่าไม่เคยเห็นเขาท้องเลย แล้วก็จะมีปลาม้าลายนีออน ก็จะมีอยู่สองสีข้อดีของการเลี้ยงปลาบ่อรวมคือ ลูกจะดก ใครอยากได้ลูกปลาดกๆ ให้เลี้ยงบ่อรวมและที่สำคัญ อย่าลืมใส่ตะกร้าลงไปด้วย เวลาที่ลูกเขาออก เขาจะได้มีที่หลบซ่อน แล้วก็ลดอัตราเสี่ยงของการโดนกิน ลูกปลาก็ค่อนข้างหลายตัวอยู่ ปกติแล้วเราก็จะตักไปอนุบาล ในบ่ออีกบ่อหนึ่ง วัชพืชไม่ใช่วัชพืช ต้นไม้น้ำที่เราใส่ก็จะมีพวกจอก พวกแหน สาหร่าย แล้วก็บัว ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำบ่อนี้เป็นบ่อบัว แต่สรุป ใส่พืชน้ำต่างๆรวมกัน กลายเป็นบ่อปลาไปเลย โดยปริยาย